ตลอด 15 ปีที่ผ่านมา ตลาดหลักทรัพย์ mai มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากเดิมที่มีมูลค่าตลาดในหลักร้อยล้านบาทในปีที่ก่อตั้ง ปัจจุบันมูลค่าตลาดของตลาดหลักทรัพย์ mai ขึ้นสู่ระดับแสนล้านบาท โดยมีบริษัทจดทะเบียนในตลาดกว่า 100 บริษัท
นักลงทุนทุกคนนะครับ ไม่ควรจะปิดกั้นนะควรจะสนใจที่จะศึกษาหรือลงทุนในตลาดหุ้น mai นะครับเพราะว่าตลาดหุ้น mai เนี่ยเป็นตลาดใหม่ที่ มีบริษัท ที่ เกิดในอุตสาหกรรมใหม่นะครับแล้วก็เติบโตเร็วขนาดเล็กนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่จะเพิ่มผลตอบแทนของเราได้ดีมากนะฮะในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้นะครับว่าหุ้นตัวเล็กเนี่ยมักจะโตเร็วแต่แน่นอนเราต้องระวังเรื่องความเสี่ยงด้วยนะครับว่าตลาดเมื่อหุ้นตัวเล็ก หุ้นในเศรษฐกิจใหม่ความเสี่ยงก็จะสูงกว่าเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าคือเป็นกลุ่มหุ้นที่มีความน่าสนใจนะครับ ที่เหมาะสำหรับนักลงทุน บางกลุ่มด้วยนะครับเพราะว่า คืออย่างนักลงทุนรายบุคคลธรรมดานี่นะครับถ้าอยากจะมีผลตอบแทนที่ดี ก็อาจจะเข้ามาลงทุนในตลาดนี้นะครับ ซึ่งความเสี่ยงอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าคนที่เข้ามาก็จะต้อง มีความรู้
ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ VI ที่มีชื่อเสียงของไทย เป็นหนึ่งในนักลงทุนที่มองเห็นโอกาสการเติบโตของตลาดหลักทรัพย์ mai และมีการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ mai มาอย่างต่อเนื่อง
ตอนที่ลงทุนในหุ้นแต่ละครั้งนี่จริงๆส่วนตัวไม่ค่อยได้มองนะครับว่ามันอยู่ในตลาด SET หรือ mai นะครับเพราะว่า เราก็จะดูเป็นตัวตัวเป็น VI เนี่ยเราจะดูเป็นตัวตัวนะครับ เท่าที่ผ่านมาก็เคยลงนะครับในตลาด mai น่าจะเคยลงแล้วก็คิดว่ามันให้ผลตอบแทนได้รวดเร็วนะโตเร็วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพอร์ตเราโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยตอนหลังก็ ลงน้อยลงนะครับแต่ว่าไม่ปิดกั้นตัวเองนะพร้อมที่จะกลับเข้าไปลงถ้าเจอหุ้นที่น่าสนใจซึ่งผมว่า ตลาด mai นี่น่าสนใจนะครับน่าสนใจที่จะเข้ามาศึกษาค้นคว้าแต่ก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดและก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนควรจะเข้ามาลงทุนในตรงนี้แต่ถ้าคนที่ มีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยผมว่าตลาด mai สำหรับรายที่เล็กลงมาหน่อยนะไม่ได้ลงทุนมากนะและต้องการเติบโตเร็วเนี่ยผมว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้นหรอกที่จะเข้ามาศึกษาตรงนี้แล้วก็ลงทุนในตรงส่วนนี้นะจำนวนบริษัทก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ
ด้วยสไตล์การลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ VI ที่เน้นการลงทุนในระยะยาว และให้ความสำคัญกับคุณค่าของกิจการ ในมุมมองของดร.นิเวศ กลยุทธ์การลงทุนแบบ VI จึงเหมาะสมกับตลาดหลักทรัพย์ mai
พวก VI เนี่ยจริงๆเราก็ต้องพยายามค้นหาหุ้นที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีนั่นก็คือหุ้นที่โตเร็วนะฮะถ้าหุ้นโตเร็วเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยผลตอบแทนก็จะสูงตามการเติบโตของบริษัท พวก VI เนี่ยเราก็พยายามหาหุ้นที่คนอื่นละเลยไม่มองนะในขณะที่หุ้นตัวใหญ่เนี่ยสถาบันเขาลงทุนไว้เยอะเขาก็มาศึกษาเขามองเขา ค้นคว้าจนกระทั่งราคาหุ้นกับมูลค่าพื้นฐานของมันเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่าหุ้นตัวเล็กเนี่ยบางทีสถาบันไม่มอง มันก็เป็นโอกาสที่ราคากับ พื้นฐานของบริษัทจะแตกต่างกันเยอะ นี่ถ้าเราเลือกตัวถูกเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนที่ดี เพราะฉะนั้นผมว่า VI โดยเฉพาะที่เป็นหนุ่มสาวนี่นะครับ จริงๆแล้ว ตลาด mai นี่เป็นแหล่งนะเป็นแหล่งของความมั่งคั่งแหล่งหนึ่ง ที่น่าศึกษาค้นคว้า แล้วก็ถ้าทำได้ดีๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูง แล้วก็ทำให้พอร์ตโตเร็วกว่าปกติ
และเมื่อตลาดหลักทรัพย์ mai จะแบ่งประเภทกลุ่มอุตสาหกรรม เพื่อช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถวิเคราะห์และเปรียบเทียบข้อมูลของธุรกิจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดร.นิเวศจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อนักลงทุน
การแบ่งกลุ่มอุตสาหกรรมก็จะบอก คุณลักษณะของบริษัทนะครับ คือถ้าเราแบ่งดีๆนะมันก็จะเห็นเลยว่านี่คือกลุ่มที่ high risk high return ผลตอบแทนสูงแต่ว่าความเสี่ยงก็สูง อันนี้คือความเสี่ยงต่ำลงมาหน่อย อันนี้คืออยู่ในอุตสาหกรรมที่ มั่นคงแน่นอนอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้จะช่วยทำให้นักลงทุนเนี่ยมองได้ชัดขึ้นนะครับ เลือกหุ้นที่จะลงทุนได้ชัดขึ้น นะจะได้รู้ว่า มันอยู่ในกลุ่มนี้นะค่า PE เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะสมไหมที่เราจะลงทุน หรือว่ามันเหมาะสมกับลักษณะการลงทุนของเราไหมว่าเราเป็นคน รักความเสี่ยงชอบความเสี่ยง หรือเป็นลักษณะชอบหุ้นโตเร็วอะไรต่างๆนะอันนี้จะช่วยได้
การจัดหลักทรัพย์ในตลาด mai แบ่งประเภทเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม จะเริ่มเผยแพร่ในเดือนมกราคม 2558 นี้ โดยสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ mai.or.th